สวัสดีค่ะน้องๆ Welcome to Decide Your Dream Podcast EP นี้เป็น EP แรกเลยที่พี่นราทำขึ้นมาเพื่อที่จะเสิร์ฟความต้องการให้กับน้องๆ แล้วก็น้องๆสามารถเอาประสบการณ์พี่ที่แชร์ในวันนี้นำไปปรับใช้กับอนาคตของน้องๆได้ เพราะฉะนั้นหัวข้อในวันนี้นะคะ จะพูดถึงเรื่อง Loop นรกเด็กจบใหม่ หลงทางแล้วเอาอย่างไรต่อ ซึ่งเป็นประสบการณ์ตรงของพี่เลยที่พี่อยากจะมาเล่าให้กับน้องๆฟัง เพื่อที่จะเป็น inspiration ในการที่น้องๆจะไปต่อยอดในอนาคตนะคะ เด็กๆคะ ย้อนหลังไป 14 ปีที่แล้วเนี่ย พี่ได้ทำงานเป็นงานแรกให้กับบริษัท LSC เนาะเป็นสถาบันสอนภาษา ซึ่งหน้าที่ของพี่เนี่ยก็มีหน้าที่ในการสัมภาษณ์อาจารย์ที่จะเข้ามาสอนในสถาบัน แล้วก็ขายบ้างขายคอร์สเรียนบ้างอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วตอนนั้นเนี่ยพี่ได้รู้จักเพื่อนคนหนึ่งที่น่ารักมากเป็นเพื่อนที่ดีกับพี่มาก คอยให้คำปรึกษาแล้วก็ คอยนำทางให้พี่ตลอด ซึ่งเพื่อนคนนี้เนี่ยชื่อว่าพี่แดเนียล พี่แดเนียลเนี่ยเขาเป็นอาจารย์สอนที่ LSC เนาะแล้วก็เวลาพี่มีอะไรเนี่ยพี่จะชอบถามแล้วก็ปรึกษาเขาแล้วก็เด็กนักเรียนทุกๆคนเนี่ยก็รักเขาเพราะว่าเขาสอนดีมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยมีอยู่วันหนึ่งแดเนียลก็เดินมาหาพี่แล้วเขาก็บอกว่า "What are you doing here?" พี่ก็ตอบเขาว่า "What do you mean?" เขาบอกว่า "You are not supposed to be here. You are supposed to be in the fashion industry." ถึงทีนี้พี่ก็เลยคิดว่าแบบเขาเห็นเราเนาะว่าเราเนี่ยมีความใฝ่ฝันเกี่ยวกับเรื่องแฟชั่น แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยพี่มองว่าการที่พี่จบจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงคณะมนุษยศาสตร์น่ะพี่ไม่มีbackground เกี่ยวกับเรื่องแฟชั่นเลย แต่ว่าพี่มี passion ไม่มี experience นะ แต่มี passion ในการที่อยากจะเป็น ผู้ช่วยสไตลิสต์หรือว่าเอาตัวเองไปอยู่ในวงการแฟชั่นมาก ๆ และมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยแดเนียลก็ทำให้ความฝันของพี่เป็นจริง เพราะว่าเขาเนี่ยได้ตั๋ว ที่จะไปงานแฟชั่นโชว์ที่พารากอนมา2ใบ แล้วเขาก็เอามาให้พี่อีกหนึ่งใบ เขาบอกว่าไปเราไปดูแฟชั่นโชว์กัน เขาก็ชวนพี่ไปพารากอน เขาบอกว่า "I have something to surprise you." แล้วก็เขาก็เลยพาพี่ไปดูแฟชั่นโชว์ ตั๋วสองใบเนี่ย ใบแรกจะนั่งหน้า ข้างหน้า front row เลย ตรงหน้าแคทวอล์กเลย แล้วก็อีกใบหนึ่งนั่งข้างหลัง ซึ่งเขาเนี่ยให้ใบที่นั่งข้างหน้าให้กับพี่แล้วเขาก็ไปนั่งข้างหลัง ซึ่งพี่ไม่รู้จะขอบคุณเขายังไง เพราะว่าอันนั้นมันเป็นความฝันที่เป็นจริงของเราเลยที่อยากจะนั่งแถวหน้าในวงการแฟชั่นเนาะแล้วก็ข้างๆเนี่ยเป็นเซเลบริตี้นั่งคู่ขนานกับพี่เลย พี่ก็เลยคิดในใจว่าอ่าฮะนี่มันเป็นวันที่ดีมาก it is a really great day เพราะฉะนั้นเนี่ย หลังจากแฟชั่นโชว์จบวันนั้นใช่ไหมคะ แดเนียลก็ได้แนะนำให้พี่รู้จักกับ สไตลิสต์ของนิตยสาร Lips Magazine ซึ่งเราก็ได้พูดคุยกันแล้วพี่ก็บอกว่าพี่คะหนูอยากเป็นผู้ช่วยสไตลิสต์มากเลย ถ้าหนูได้ทำงานนี้เนี่ย หนูรู้สึกว่ามันเป็นการที่แบบความฝันสูงสุดของหนูเลยอะอยากจะเป็นผู้ช่วยสไตลิสต์ซึ่งพี่เขาก็บอกว่าไปสมัครสิแต่ว่าเรามีประสบการณ์หรือเปล่าที่เราจะไปสมัคร ปกติแล้วเนี่ยเขาจะรับคนที่มีประสบการณ์เท่านั้น ถึงทีนี้พี่ก็นึกในใจไม่ลองไม่รู้ เพราะว่า น้องๆคงยังไม่ทราบเนาะว่า passion ของพี่เนี่ยอาการหนักมาก พี่อะก่อนที่พี่จะไปทำงานในสถาบันสอนภาษาเนี่ย พี่เข้าห้องสมุด เกี่ยวกับห้องสมุดนั้นนะเป็นห้องสมุดเกี่ยวกับเรื่องของแฟชั่นอยู่ที่ Emporium ซึ่งเป็นห้องสมุดแฟชั่นที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย พี่ใช้เวลาขลุกตัวเองอยู่ในนั้นน่ะ2 ปีเพื่อที่อยากจะให้รู้ว่าถ้าเราอยากจะทำ photo shoot หรือว่ามีคอลเลกชันเสื้อผ้าเป็นของตัวเอง หรือว่าออกแบบเสื้อผ้าเนี่ยเราควรจะทำอย่างไร ซึ่งพี่มองว่ามันก็ไม่ต่างจากไปมหาวิทยาลัยหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนาะแต่ว่าอันนี้คือเราเข้าไปหาอ่านเอง ทุกอาทิตย์พี่ไปเวลาว่างทุกครั้งพี่จะไปอยู่ที่ Emporium สิงเข้าไปอยู่ในห้องสมุดนั่นแหละค่ะ แล้วพี่จะมีหนังสือเล่มหนึ่งที่พี่รู้สึกว่ามันจำเป็นอย่างยิ่งที่มีอะไรเราจะเขียนลงไปใช่ไหมคะ หนังสือเล่มนั้นนั่นน่ะ พี่ถ่ายรูปตาม magazine ต่างๆ ว่าชอบสีไหน แล้วก็ อยากได้แนวแบบไหนคอลเลกชัน winter นี้มันเป็นสีอะไร พี่ก็สะสมผลงานต่างๆ ที่พี่ทำนั่นแหละ ลงในสมุดต่างๆ เหล่านั้น และพี่ก็ตัดสินใจ walk in เข้าไปที่ Lips Magazine walk in เข้าไปแบบ zero experience คือ no experience at all ก็คือไม่มีอะไรเลยในหัว ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรกันบ้าง ทั้งๆที่พี่เขาบอกว่า you เขารับคนมีประสบการณ์ วันที่พี่เข้าไปพี่โทรไปนัดก็มีฝ่าย HR มาสัมภาษณ์ใช่ไหมคะน้องๆ ถึงที่นี่เขาถามพี่ว่า หนูคะ หนูมีประสบการณ์หรือเปล่าจะทำงานนี้ พี่ก็บอกว่าไม่มีค่ะ แต่ตอนนั้นน่ะพี่จำได้ว่าพี่แต่งตัวเต็มมากเพื่อที่จะให้เขาเห็นว่าฉันเหมาะกับงานนี้การแต่งตัวพี่แบบพี่สวมชุดที่แบบสวยแล้วก็แพงที่สุดเท่าที่มีอาจจะไม่แพงมากนักแต่ก็คือพี่อยากจะให้เห็นตัวตนของพี่ว่าพี่อยากอยู่ในสายงานเหล่านี้จริงๆแล้วพี่มีจุดเด่นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ถามว่าแล้วทำไมหนูถึงอยากทำงานงานนี้ล่ะคะ หนูพี่ก็บอกเขาไปว่าคุณพี่คะหนูอ่ะไม่มีผลงานหรอกค่ะแต่หนูเข้าห้องสมุดมาแล้ว2 ปีแล้วก็นี้เป็นผลงานที่หนูสะสมมาเพราะฉะนั้นเนี่ยหนูอยากจะเข้ามาอยู่วงการแฟชั่นอยากจะรู้จักอยากจะสร้าง connection เพราะฉะนั้นพี่ไม่ต้องให้ตังค์หนูก็ได้ค่ะพี่ก็พูดออกมาว่าแบบพี่ไม่ต้องให้ตังค์หนูก็ได้ค่ะหนูเรียนรู้กับการที่อยู่ในห้องสมุดมาเป็น2 ปีแล้วตอนนี้หนูพร้อมที่จะเรียนรู้กับงานของจริงถ้าพี่ให้เวลาหนู3 เดือนพี่ไม่ต้องให้เงินถ้าพี่เห็นความสามารถหนูและหนูคิดว่าหนูเหมาะกับงานนี้เนี่ย พี่สามารถใช้หนูได้เต็มที่เลย แล้วเขาก็รับพี่แบบงงๆเขาก็บอกว่าโอเคได้สิงั้นเรามาเป็นเด็กฝึกงานเนาะพี่ใช้เป็นตำแหน่งผู้ช่วยสไตลิสต์แล้วก็เป็นแบบเด็กฝึกงานตอนนั้นพี่น้ำตาแทบแตกเด็กๆเพราะว่ามันเหมือนกับว่าความฝันของเราเป็นจริงแล้วก็เราได้พิสูจแล้วก็พิสูจน์แล้วว่าการที่เราไม่มีประสบการณ์แต่ว่าเราหาทำ <laughs> เราหาทำในสิ่งที่เรารักเนี่ย พระเจ้าคงเห็นแล้วก็คิดว่าแบบนะอยู่ในห้องสมุดมา2 ปีแล้วสงสารก็เลยให้ทำเพราะฉะนั้นพี่ได้มีโอกาส เป็นผู้ช่วยสไตลิสต์ในวันแรกที่พี่เข้าไปทำงานนะคะ นอกจากเป็นผู้ช่วยเนี่ยน้องๆคะเชื่อไหมว่าพี่ต้องทำทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นการรีดผ้าจัดเครื่องประดับ จัดแสงจัดไฟเลือกนางแบบแล้วก็สิ่งที่พีคมากๆก็คือ เหมือนกับน้องๆดู magazine ใช่ไหมแล้วก็น้องๆต้องดูว่าอะไรที่เป็นคอลเลกชันล่าสุดเราจะถ่ายแนวไหนแล้วก็เขาให้พี่ไปเอาของ ที่เอ็มโพเรียมที่ เกสรพลาซ่าทุกช็อปที่มีพี่เดินเข้าไปเอาทั้งกระเป๋าชาแนลเครื่องประดับชาแนลกระเป๋า Dior คือทุกอย่างของแบรนด์ชั้นนำและขนสิ่งต่างๆเหล่านั้นในราคาใบแบบบนตัวพี่ที่พี่ขนไม่ว่าจะเป็นหมวก เสื้อผ้ากระเป๋าน่าจะเป็นล้านนะคะ <laughs> ขนผ่านรถไฟฟ้าซึ่งพี่นั่งรถไฟฟ้าไปเอาเสร็จปุ๊บแล้วพี่บอกว่าหนูชื่อโนรานะคะหนูเป็นผู้ช่วยสไตลิสต์ของ Lips Magazine หนูต้องการของชิ้น1 2 3 4แล้วเขาก็ให้พี่มาแล้วกลับมาถ่ายงานที่สตูดิโอที่ Lips ถ่ายงานเสร็จปุ๊บเราก็ต้องดูนางแบบอีกว่า นางแบบจะต้องแต่งหน้าแนวไหนผมแนวไหนแล้วก็เสื้อผ้าไหนที่เหมาะกับนางแบบและคือเราเป็นผู้ช่วยสไตลิสต์ก็จริงแต่พี่ต้องขอบคุณพี่เติมมากๆเลยพูดณที่นี้ถ้าพี่เขาฟังอยู่พี่เขาเหมือนกับเชื่อใจใน sense ของการเลือกแฟชั่นของพี่เขาไม่ได้ปล่อยพี่นะคะครั้งสองครั้งแรกเขาบอกว่าอาโนราทำนี้นี่นี่นะเอานี้ไป match กับอันนี้นะแล้วก็ลองใส่ในตัวนางแบบดูลองดูซิว่าท่าแบบไหนแสงไฟอะไรยังไง ก็พี่ทำครั้งแรกครั้งที่สองก็คือเขาคงเห็นความสามารถแหละเพราะว่าพี่ into fashion มากพี่ชอบดูแฟชั่นโชว์แล้วก็เหมือนกับเรื่องแบบนี้คือเราได้ศึกษาในห้องสมุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ตอนนี้เหมือนกับการปฏิบัติงานจริงเพราะฉะนั้นครั้งที่3ครั้งที่4อ่ะเขาก็เริ่มปล่อยพี่ละปล่อยในที่นี้ก็คือว่าลองให้เราจับ mix and match เองแล้วก็กระเป๋าไหนควรจะใส่คู่กับเครื่องประดับอันไหนชุดไหนที่ mix and match ออกมาแล้วมัน perfect ประมาณนั้นนะคะแล้วก็ทำอยู่แบบนี้แหละค่ะเหมือนกับว่าเขาเป็นเหมือน photo shoot แล้วก็ แต่ละคอลเลกชันเขาก็เอาทุกอย่างมาอัปเดตแบบนี้เรื่อยๆก็ขนของเรื่อยๆจัดเครื่องประดับเรื่อยๆแล้วก็ดีลกับช่างแต่งหน้าช่างทำผมแล้วคอยจัดภาพให้นางแบบแล้วก็คือทุกอย่างเป็นอย่างนี้ทุกครั้งแล้วพี่ก็รู้สึกว่าอ๋อการที่เราจะสร้างคอลเลกชันหนึ่งเนี่ย ถ้าไม่ใช่เป็นแบรนด์ของเราเราก็ไปเอาของที่เป็นอันอะไรที่ใหม่แล้วเขาต้องการโปรโมทมาแล้วก็เอามาถ่ายงานเสร็จปุ๊บแค่นั้นจบแล้วภาพก็ลงสู่ magazine ที่เขาผลิตขึ้นมาใช่ไหมคะในแต่ละเดือน แต่ Welcome to the real world คือ3เดือนที่ฝึกงานใช่ไหมคะพี่จำได้เลยว่าตอนนั้นที่บ้านก็คือยังส่งเงินเข้ามาดูแลพี่อยู่แต่ตามความเป็นจริงแล้วมันไม่สามารถ survive ได้ที่เราทำงานให้เขาฟรีๆในระยะเวลา3เดือนพี่เลยมองว่าโอเค3เดือนก็พอแล้วต่อให้เราผ่านงานหรือว่าไปสร้าง connection เพิ่มเติมพี่มองว่าพี่อิ่มแล้วกับตรงนั้นก็คือพี่ได้ทำทุกหน้าที่ที่พี่อยากจะทำแล้วก็สิ่งที่เป็นเป้าหมายสูงสุดณตอนนั้นที่มองแล้วก็ยิ้มคือมีชื่อของพี่เนี่ยไปอยู่ใน Lips Magazine ชื่อว่าแบบตอนนั้น คุณพรพิมพ์วัตกีเป็นผู้ช่วยสไตลิสต์คือตอนนั้นพี่มองว่า full stop จบแล้ว3เดือนกับการเรียนรู้ และคิดว่าเราต้อง move on ต่อไปทำงานที่ให้มันได้เงินเยอะที่สุดเพราะว่าตามความเป็นจริงแล้วนะคะน้องๆเงินเนี่ยจะเป็นตัวที่ทำให้เราแบบนะมีกินมีใช้ซึ่งตามความเป็นจริงแล้วตอนนั้นพี่ก็คิดว่ามันไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็จบไปนะคะและเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆที่พี่ได้ลองทำงานกับสิ่งที่พี่ใฝ่ฝันแล้วก็ตามความเป็นจริงเนี่ยมันเป็นประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้นมากเลยนะคะ พี่มองว่าน้องๆคนที่มี passion จะทำอะไรสักอย่างเนี่ย ควรจะเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในจุดจุดนั้นแล้วก็ลองดูซิลองผิดลองถูกเหมือนที่พี่ทำมาค่ะพี่เชื่อว่าผู้ใหญ่ในเมืองไทยอ่ะน่ารักแล้วก็จะให้โอกาสเราเสมอถ้าเราเดินเข้าไปแล้วก็เราอยากลองแต่พี่คิดว่าส่วนหนึ่งที่เขารับพี่เนี่ยเขามองเห็นถึง passion ของพี่แล้วก็ แต่ว่าคือประเด็นคือไม่ได้จ่ายเงินก็เลยไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าเราเป็นคนoffer แล้วก็เสนอเขาเองว่าเราต้องการสิ่งสิ่งนี้ ก็จบไปแล้วนะคะกับประสบการณ์ที่พี่ได้แชร์เกี่ยวกับการทำงานในส่วนของ Lips Magazine ในตำแหน่งผู้ช่วยสไตลิสต์พูดตอนนี้ก็คือยังยิ้มไปด้วยพูดไปด้วยพี่ได้ประสบการณ์อะไรมากมายจากที่นั่นเลยนะคะเด็กๆไม่ว่าจะเป็นการรู้จักคนในวงการหรือว่าเห็นวิธีการสร้างสรรค์ผลงานที่จะก่อนลงสู่ magazine ก่อนที่จะไปสู่สายตาประชาชนนับล้านเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่มองว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วน้องๆคงจะสงสัยใช่ไหมคะว่าพี่โนราคะแล้วอย่างไรต่อพี่ไปเอาประสบการณ์นั้นมาทำอะไรได้ต่อแล้วหลังจากนั้นค่ะเด็กๆพี่มองว่า มันต้องใช้เงินถูกไหมเมื่อกี้เราเพิ่งพูดถึงเรื่องของเงินไป พี่ก็เลยคิดว่าเฮ้ยยังไงต่อดีถ้าเราอยากจะมีแบรนด์เป็นของตัวเอง พี่ก็เลยจับกลุ่มกับเพื่อนมานั่งคุยว่า ทำงานอะไรดีให้มันได้เงินเยอะๆ <laughs> เพื่อนพี่ก็เลยบอกว่าแกก็ไปเป็นแอร์สิได้เงินเยอะนะอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลยไปสมัครแอร์ค่ะเด็กๆเพราะว่าพี่ยังคงคิดว่าอยากมีแบรนด์เป็นของตัวเองแม้กระทั่งคนที่สายการบินถามให้ลุกขึ้นมาตอบว่าแบบ you มีความฝันอะไรมี passion อะไรพี่ก็ยืนตอบเลยว่า I would like to have my own brand which is called Nora <laughs> แบบตอบแบบอย่างนั้นจริงๆแล้วก็พี่ก็ได้มีแบรนด์เป็นของตัวเองแล้วเป็นคอลเลกชันแรกเลยที่พี่ทำนะคะก็พี่ก็เขาเรียกว่าอะไรกว่าจะทำเสร็จใช้เวลาเกือบประมาณ2ปีที่ทำแบรนด์ขึ้นมาซึ่งแบรนด์ของพี่เนี่ยจะเป็นเสื้อผ้าแบบเป็นของผู้หญิงที่สามารถใส่ได้ไม่ว่าจะไปที่ไหนบนโลกเสื้อผ้าที่พี่ผลิตเนี่ยผ้ามีความหนักมากแล้วก็อุ่น <laughs> เพราะพี่ต้องเดินทางทั่วโลกใช่ไหมคะพี่มองว่าผู้หญิงทั่วโลกจะต้องใส่เสื้อผ้าชุดเดียวสามารถไปได้ทั่วโลกไม่ว่าจะไปดินเนอร์ไป meeting หรือว่าไปงานใหญ่ๆเพราะฉะนั้นเสื้อผ้าที่พี่ผลิตมาเนี่ยพี่ก็ หลังจากผลิตเสร็จพี่ก็ได้จัดเป็น ปาร์ตี้เหมือนกับเป็น cocktail party แล้วก็เชิญคนมาดู ซึ่งคนที่พี่เชิญเนี่ยพี่ก็ใช้ connection ที่มีอยู่ในวงการแฟชั่นแล้วก็วงการที่พี่เคยแบบรู้จักอะไรอย่างเงี้ย ก็มีคนมาดูก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวแบบไฮโซสาวๆที่แบบว่าเดินเข้ามาถึงปุ๊บแล้วก็แบบคุณนราคะเอาตัวนี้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 ค่ะ คือเขาเหมาทีหนึ่ง4-5ชุดอะไรอย่างเงี้ย ชุดที่พี่ผลิตตกตัวหนึ่งประมาณ 8,000 9,000 ที่ราคาต่ำสุด เพราะพี่บอกตัวเองว่าฉันอยากจะมีแบรนด์ high-end แล้วก็ทำเงินให้ได้เยอะๆ เพราะฉะนั้นพี่ค่อนข้างใช้เวลานานในการออกแบบ แล้วก็เลือกผ้าใช้เวลานานมาก แล้วจบไปคอลเลกชันแรกเนี่ยพี่มองว่าได้ประสบการณ์อะไรเยอะ ก็คือได้ละลายเงินในแบงก์ตัวเองเกลี้ยงเลยค่ะเด็กๆค่ะทำตาม passion เป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้นก็มีประสบการณ์ที่ดีนะ ได้เปิด cocktail party ที่สวิตเซอร์แลนด์ ได้เปิด cocktail party ที่กรุงเทพ แล้วก็มีคนมาแสดงความยินดีเป็นจำนวนมาก จบคอลเลกชันนั้นไปพี่รู้สึกว่า มันพอแล้วอะมันเหมือนกับมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่พี่อยากทำมากที่สุดเด็กๆจริงๆนะ คือพี่จบไปปุ๊บแล้วพี่แบบว่า โอ้โห เหนื่อยมากเลย เวลาตอนถ่าย lookbook อะค่ะ น้องๆเชื่อไหมคะว่า lookbook ตอนแรกๆพี่จะใช้ คนอื่นถ่าย แต่ถึงทีนี้พี่ก็นึกในใจเสื้อผ้าที่พี่อะผลิตเอง บ่งบอกถึง character ของตัวพี่เอง คงไม่มี present ได้ดีเท่าตัวพี่ พี่ก็เลยต้องถ่าย lookbook เอง แต่ก่อนที่จะถ่าย lookbook ตอนนั้นอยู่ในช่วงระหว่างที่พี่ได้เป็นแอร์แล้วก็ได้บินแล้ว แล้วพี่ก็ บินจาก ตอนนั้นต้องไปทำ flight จากสิงคโปร์ไปแฟรงก์เฟิร์ต แฟรงก์เฟิร์ตไปนิวยอร์ก แล้วต้องบินจากนิวยอร์กกลับมาแฟรงก์เฟิร์ต แฟรงก์เฟิร์ตสิงคโปร์ สิงคโปร์บินกลับมากรุงเทพ ถ่าย lookbook ใช้เวลาวันหนึ่งแล้วก็พักอีกวันหนึ่ง แล้วบินกลับไปสิงคโปร์ใหม่ น้องๆคิดดูสิคะ มันระห่ำมาก แต่พี่ก็รู้สึกถึงความ สะใจ <laughs> ในสิ่งที่ทำคือแบบว่าเอาให้เต็มที่ไปเลยโนรา this is what you wanna do in life and it's your passion so just go for it พี่ก็บอกตัวเองแบบนั้นแล้วพี่ก็รู้สึกมีความสุขทุกครั้งเวลามองกลับไป แต่ถ้าถามว่าพี่อยากจะให้มันอยู่กับพี่ในระยะยาวไหม พี่ตอบได้เลยว่า collection เดียว พี่ตอบโจทย์เลยว่าไม่ค่ะ สิ่งที่ passion สำหรับพี่ตอนนี้ก็คือการเปิดโรงเรียน แล้วก็การที่เอาประสบการณ์ที่พี่เนี่ยได้ไปทั่วโลกแล้วก็ได้ลองผิดลองถูก ได้ทำผิดพลาดมาแชร์ให้กับน้องๆ แล้วก็เปิดโรงเรียนเพื่อที่จะ ให้น้องๆ เนี่ยเข้ามาพูดคุยกับพี่ แล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้กับน้องๆ ในการสร้างอนาคต แล้วก็ build the better version of yourself นะคะ EP นี้ก็สรุปแล้ว collection เดียว <laughs> น้องๆคงสงสัยเนาะว่าแบบพี่ทำเงินได้เยอะไหม อันนี้พี่เรียกว่า น่าจะเท่าทุนเลยอะค่ะเด็กๆ ก็เป็นอะไรที่ได้ทำเพื่อความสะใจในการละลายเงินในแบงก์ของตัวเองหลังจากที่บินตอนนั้นพี่บินได้2 ปีแล้วพี่ก็สร้างคอลเลกชันนี้ขึ้นมา แล้วหลังจากนั้นก็สร้างโรงเรียนขึ้นมาเพื่อที่จะได้เป็นสื่อกลางสำหรับน้องๆให้มีอนาคตที่ดีขึ้น ยังไง EP นี้พี่หวังว่าน้องคงจะชอบแล้วก็ได้ประสบการณ์อะไรไปนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะปิด EP นี้พี่อยากจะขอฝากว่าถ้าน้องมี passion อย่ากลัวที่จะลอง เพราะพี่เวลาได้ลองแล้ว มันก็คือว่าเราได้ทำแล้ว ในเมื่อมันไม่ใช่ เราก็ต้องปล่อยมันไป เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวลองผิดลองถูกนะคะ มันจะเป็นประสบการณ์ที่ดีมาก ระหว่างทางเนี่ย เราจะรู้จักคนเยอะ เราจะได้โอกาสดีๆ ที่พบผู้คนมากมายที่เราอาจจะไม่รู้เลยว่าอนาคตอาจจะมีผลต่อเราก็ได้นะคะ ยังไงขอบคุณน้องๆมากนะคะ ที่ใช้เวลามานั่งฟังพี่แล้วก็ ขอให้น้องๆมีวันที่ดี แล้วก็เจอกันใหม่ใน EP ที่ 2 นะคะ ขอบคุณมากค่ะ Have a great day ค่ะ Goodbye.